My name is อภิเชษฐ์ศรีจันทร์
My name is พิชยุทธจองเกียง My name is ชนาทิพย์เกิดโศก My name is โมเสสสุนทรจิต
My name is ทัตวัฒน์ทวนใจศรี
Today we will present in the ปราจีนราษฎรอำรุง School.
วันนี้พวกผมจะมาแนะนำสถานที่ในโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงนะครับ
First place is a building conservation.
สถานที่แรกของเราคืออาคารอนุรักษ์นะครับ
Next place is the library. Knowledge we can have here.
สถานที่ต่อไปคือห้องสมุดนะครับ พวกเราสามารถมาค้นคว้าหาความรู้กันได้ที่นี่นะครับ
Cafeteria. Everyone can eat in the morning and daytime. Food here is delicious.
ที่นี่คือโรงอาหารนะครับ พวกเราสามารถมารับประทานอาหารกันได้ทั้งตอนเช้าและตอนกลางวันนะครับ แถมอาหารยังอร่อยเลยนะครับ
Here is the sport center and the building for the 98 year and football stadium.
นี่นะครับคืออาคาร 98 ปีหรือศูนย์กีฬาและสนามฟุตบอลนะครับ
เออ
ก็เห็นลิ้นไก่
อาคารสอง
เป็นมันยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ